สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมอหลองหมอลำสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตข่าวสาร เรื่องของแพรวพราวแสงทองค่ะ เกิดอีหยังขึ้นมื้อคืนนี้ได้เห็นแพรวพราวโพสต์ร่ายยาว โพสต์ออกมาจากความรู้สึกที่จริง ๆ เพิ่นว่าออกมาจากใจทุกคำพิมพ์ออกมานี่ยาวเลยค่ะ จนแฟนคลับอดใจบ่ไหวเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายแฮงค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีพระเอกซันค่ะ ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง เพราะตอนนี้ณขณะนี้เป็นคู่จิ้นที่มาแรงมากๆค่ะพี่น้องแฟนคลับนี่ต่างเชียร์แบบส่งกำลังใจให้หลายหลายตอนนี้ก็คือกระแสไม่แผ่วกระแสมาแรงมากๆสำหรับแพรวพราวแสงทองกับน้องซัน โอ้โห ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นคู่ฮอตคู่จิ้นที่มาแรง จนทุกคนอยากให้เป็นคู่จริงกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องสร้างกลุ่มบ้านฮัก เอส พี ขึ้นมา สร้างกลุ่มแบบอ่าแล้วแฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะมากๆ แล้วก็ให้มาไล่มื้อคืนนี่พี่น้องอุ้ย พี่แพ้วเพิ่นได้แชร์โพสต์อ่าได้ลงคลิปลงอ่าที่เพจ เอส พี Story เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้แชร์ถึงพลังแฟนคลับ ที่ฮักแพรวพราวกับน้องซันและก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้อ่าไปแสดงนี่พี่น้องอู้ยพี่น้องให้การต้อนรับหลายหลายค่ะ พี่น้องพี่น้องก็ยังฮักบ่ขาดสายก็ยังฮักเพิ่นคือเก่าบ่ว่า แพรวพราวสิไปแสดงอยู่ไสตอนเดียวคือ แฟนคลับแน่นมากๆเพิ่นว่านี่ค่ะพี่น้อง นี่ ใครที่ได้ติดตามแพรวพราวแสงทองตามเพจหรือตามเฟซส่วนตัวเนาะพี่น้องก็จะเห็นอยู่เนาะว่า แม่แพรวพี่แพรวพราวนี่เพิ่นจะอัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเลย เรื่องงานเพิ่นนี่บ่ต้องเว้าถึง แน่นค่ะ แน่นตลอดค่ะ มีงานทุกๆวันนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้ เป็นคู่จิ้นกับน้องซันวงศธรด้วยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้ทำการแสดงอยู่วัดดอนแขวนตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา แฟนคลับกะเข้าไป ชมอ่ะไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดกลุ่มปิดทุกๆรอบของเพิ่นนี่นาริตาน้องนาริตานี่ค่ะ นี่แล้วกะเข้าไปให้กำลังใจหน้าเวทีแบบล้นเลยพี่น้อง พลัง เอฟ ซี ของเพิ่นนี่หลายขึ้นคู่มือค่ะพี่น้องนี่ไม่แผ่วเลย เนี่ยมีแต่คนรัก รักทั้งสองคนเลยได้พี่น้องเบิ่งพวงมาลัยติละเอา พวงมาลัยทั้งสองคนนี่ก็คือแต่ละวันเนี่ยโอ้โห แตกค่ะพี่น้อง พวงมาลัยนี่ก็หลาย แล้วทีนี้สาวกุกจะมาอ่านโพสต์หลายยาวนี่ โพสต์ยาวๆนี่ที่แพรวพราวแสงทองได้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนี่ค่ะพี่น้อง เฟซบุ๊ก เฟซนี้นี่ นี่ เพิ่นก็ได้โพสต์แล้วก็ใส่รูปรูปนี้ค่ะพี่น้อง ลงรูปรูปนี้โอ้โหสวยมากชุดนี้ชุดชุดใหม่หรือเปล่านี่ สวย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้น่ะ พี่แพรวน่ะ หน้าเด็กลงเยอะมากค่ะพี่น้อง แต่งตัวอะไรอย่างนี้แบบเฮ็ดหยังกะสวยทำอะไรแฟนคลับก็จ้องจับตามองแล้วก็สนับสนุนให้กำลังใจทุกช่องทางเลยได้พี่น้องอ่ะแล้วอ่านนี้ดีกว่า เนาะเดี๋ยวพี่น้องจะรำคาญว่าเว้าหยังหลายแท้นี่สาวกุ๊กขออ่านที่พี่แพรวเพิ่นโพสต์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตจากเฟซส่วนตัวของพี่แพรวนะคะอ่าขออ่านโพสต์โพสต์นี้นะคะ พี่น้องเพิ่นได้โพสต์วางสี่พี่แพรวเพิ่นได้โพสต์วางสี่หนูขอขอบคุณแฟนคลับที่รักและเป็นห่วงหนูมากมายจากหัวใจนะคะ หนูเชื่อว่าคนเราทำอย่างไร ก็ย่อมได้เช่นนั้น คนทำดีย่อมได้ดี คนไหนที่ทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลกรรมที่เขาได้กระทำเพราะฉะนั้นทุกวันนี้หนูทำมาหากิน ตั้งใจทำหน้าที่ ตั้งใจทำงานหน้าที่คือหาเงินเลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัว และหล่อเลี้ยงองค์กรแสงทอง สิ่งไหนไม่ดีทำให้บั่นทอนจิตใจ หนูขออนุญาตปล่อยผ่าน เพราะคำว่าบาปกรรมมันมีจริงสำหรับคนที่คิดไม่ดี หรือคิดร้ายต่อคนอื่น ทุกวันนี้หนูทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ขอโฟกัสที่งานความสุข และหนูก็อยากให้แฟนคลับของหนูอยู่ในพื้นที่ของเรา อยู่ในพื้นที่ที่มีความสุข เป็นกำลังใจให้กันและสนับสนุนกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อคนที่รักพวกเราดีกว่านะคะ เหนือสิ่งอื่นใดนั้น หนูก็มนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกเช่นเดียวกับทุกคน มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป แค่หนูต้องมีสติกับทุกอย่างที่มากระทบ เพราะหนูคือแม่ คือผู้นำครอบครัว องค์กร หนูต้องดูแลอีกหลายชีวิต และสิ่งเดียวเลยที่หนู เอาเป็นที่ตั้งคือลูกทั้งสองคนอ่ะวงเล็บน้องนาริตะน้องโตเกียว ลูกของหนูที่เขากำลังจะเติบโต บางอย่างหนูอยากพูดอยาก อยากพูดอยากชน อยากปะทะ แต่หนูก็พูดไม่ได้ เพราะพูดไปแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร และมันอาจจะมีผลกระทบต่อคนที่หนูรัก เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูมีความสุขกับการทำงาน ที่มีความสุขกับความเป็นมนุษย์แม่ มีความสุขกับจุดที่ยืนอยู่ หนูขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับคนรัก และจริงใจต่อหนูด้วยหัวใจจริงๆ และอยากบอกว่าหนูรักหนูน่ะรักแฟนคลับทุกคนเช่นกันค่ะ วงเล็บอาจจะไม่ใช่คนปากหวาน แต่ทุกประโยคพิมพ์ด้วยหัวใจ นี่ค่ะพี่น้องแพรวพราวแสงทองได้โพสต์แบบนี้แล้วแฟนคลับ อ่าประมาณพันกว่าหกคอมเมนต์มาคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปร้อยหกสิบครั้งแล้วก็ถูกกด หัวใจกดถูกหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พัน หกร้อยกว่าครั้งแล้วหนึ่งในนั้นก็มีน้องซันเข้ามาตอบคอมเมนต์ค่ะแล้วแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจมากมายค่ะพี่น้องนี่ก็คือคอมเมนต์น้องซันนี่ค่ะยาวคือกันค่ะพี่น้องอ่ะไปฟังความคิดเห็นของน้องซันเมื่อเห็นแพรวพราวโพสต์ออกมาอย่างนี้น้องซันจะว่ายังไงบ้างอ่ะค่ะพี่น้อง อ่ะจากเฟซส่วนตัวเนาะน้องซัน ค่ะเพิ่นก็ได้คอมเมนต์ว่าขอให้บุญที่ทำขอให้ความดีความกตัญญูรู้คุณครูพ่อแม่ถึงใน บ้านอย่าง อ่าถึงในบ้านทำอย่าง ทำแต่คนอื่นไม่รู้แต่คนรอบข้างอ่าแต่ละคนน่ะในองค์กรเขารู้ขอให้บุญตรงนี้หนุนนำผ่านพ้นด้วยดีครับแกร่งอยู่แล้วคราวนี้ให้ชนะอันตรายและทุกสิ่งที่ไม่ดีให้ ได้ไม่ว่าจะสื่อแบบไหนอะไรจะก่อให้เกิดอะไรอีกก็ขอให้ทำ อะไร อ่า ไม่ได้ขอให้ความดีก็คือสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นทำอะไรไม่ได้สื่ออะไรแบบไหนประมาณนี้ค่ะพี่น้องอ่าน้องก็จะหมายความว่าอย่างนี้เนาะไม่ได้ขอให้ความดีน่ะนำพาผ่านไปให้ได้และเป็นไอดอลความแกร่งของผู้หญิงเพศแม่หลายๆคนครับขอให้เป็นปีที่ดีให้เป็นปีที่ใจดีกับนางเอกนะครับนี่น้องซันมาตอบคอมเมนต์ในใต้โพสต์ที่แพรวพราวได้โพสต์ค่ะพี่น้องก็คือว่า ให้บุญ ที่ทำความดีมา ทุกอย่างอ่ะ ให้ ก็คือคนรอบข้างเขาจะเห็นอยู่แล้วน้องซันหมายความประมาณนี้ค่ะพี่น้องคนรอบข้างคนในองค์กรคนที่สัมผัสแพรวพราวแสงทองน่ะเขาจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเพิ่นอยู่แล้วว่าเพิ่นเป็นคนแบบใดว่าเพิ่นเป็นคนดีเป็นคนน่ารักไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนที่รักทุกคนทุกคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็จะรัก เห็นบ่พี่น้องพอว่าหยังบอกคนที่ไม่ได้สัมผัสจริงๆน่ะเขาก็จะพูดนู่นนี่นั่นแต่แกจะไม่สนใจแล้วแกจะโฟกัสคนที่รักคนที่รักแกจริงๆพี่แพ้วน่ะจะโฟกัสคนที่ฮักเพิ่นด้วยใจอีหลีอ่ะคนที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเพราะเราไม่สายเราไม่สามารถ อ่าทำให้คนอื่นอ่ะมามองเราดีไปทุกอย่างทุกเรื่องเพราะทุกคนก็ชอบไม่เหมือนกันแม่นบ่พี่น้องทุกคนสิมักบ่คือกันร้อยพ่อพันแม่จะมักบ่คือกันอยู่แล้วแล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบแต่คนที่ชอบเขาแฟนคลับคนที่รักเขาสนับสนุนเขาเยอะค่ะมากมายมาเป็นกำลังใจให้เยอะแล้วน้องเพลงพิมรดาก็มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้แม่นะคะรักแม่นะคะแล้วแฟนคลับอย่างเช่นแบบแฟนคลับหลายๆคนก็มาคอมเมนต์เออเป็นกำลังใจให้นักร้องผู้จัดการ อ่าตุกไมค์พัชรีนี่ผู้จัดการตุกติ๊กน้อยนี่เพิ่นกะอ่า มาส่งกำลังใจให้จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องหลายคนแรงที่มาส่งกำลังใจให้แม่แพรวพราวในครั้งนี้ในเทื่อนี้ค่ะพี่น้องอะสำหรับสาวกุ๊กน้องกุ๊กก็เป็นกำลังใจให้พี่แพรวตลอดเสมอมาค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเจอปัญหาบ่ว่าสิเจออุปสรรคหยังก็ตามติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่สาว พี่แพรวพราวแสงทองตลอดค่ะพี่น้องอะแล้วพบกันนะคะพี่แพรวในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย พี่น้องจังหวัดเลยอย่าลืมนะคะมาส่งกำลังใจให้ทีมงานแพรวพราวแสงทองเต็มวงค่ะพี่น้องไปหอดจังหวัดเลยขึ้นภูขึ้นดอยขึ้นยอดพุ่นค่ะพี่น้องสูงๆไปทำการแสดงอยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย จังพ้อกันหน้าเวทีเด้อค่ะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กอะขอเป็นกำลังใจให้แพรวพราวแสงทองให้พี่แพรวในทุกๆเรื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ